ค่ะ กำลังตลบเข้าไปตรงพระจันทร์
รอพระจันทร์รอพระจันทร์เขาปลดล็อกอะครับตอนนี้เขาตายกันระเนระนาดเลยครับเหมือนเขาโดนเนี่ยตอนนี้เขาโดนเราหนีบอยู่ตรงกลาง
ฝั่งพระอาทิตย์กำลังเข้าพระจันทร์ค่ะ ไอ้พระอาทิตย์เราโดนอ่ะพระอาทิตย์เราถอยกลับมาเอาพระอาทิตย์คืน
พระอาทิตย์ถอยกลับมาหน่อยครับถอยกลับมาหน่อยครับถอยกลับมาสักนิดนึงครับเขามีมาประมาณ5คนมีประมาณ1ตี้ครับถอยกลับมาหน่อยครับ แล้วเดี๋ยวเราเคลียร์เดี๋ยวพระอาทิตย์เคลียร์คนตรงนี้เคลียร์คนตรงนี้หมดแล้วไปเอาพระจันทร์นะครับไปยึดตรงกลางคืน ไปครับไปครับคนจากพระอาทิตย์ คนจากพระอาทิตย์โยกไปตรงกลางครับ ดาวหุบเข้ามาได้ไหมครับดาวหุบเข้ากลางมาได้ไหมครับ ฆ่าเขาแล้วหุบเข้ากลางมาเลยครับมาช่วยกันยึดตรงกลางมาช่วยกันยึดตรงกลาง สองฝั่งบีบเข้ามาตรงกลางเลยครับดาวโยกเข้ามาด้วยครับ
พระอาทิตย์เราโดน
มีน้อยมีน้อยมีน้อยพระอาทิตย์ถอยมาพระอาทิตย์ถอยมาตีหนึ่งตีสองตีหนึ่งตีสองตีหนึ่งตีสองถอยมาคุมพระอาทิตย์หน่อยครับ
ตีไอภูมิพระอาทิตย์ค่ะ
ตีสามตีสามตีสี่ตีสามตีสี่พยายามเข้าไปคุมเข้าไป
แค่
โซนตรงพระจันทร์ไว้นะครับ1 2 1 2ถ้าไม่ไหวเรียกนะครับ
โอเค
ตอนนี้พระอาทิต
แค่ตีไอก็ได้อยู่พัด
ย์เคลียร์นะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์เคลียร์นะครับ หรือจะตึงไว้แบบนี้ไหม
ได้ได้
ทางดาวเป็นยังไงบ้างอ่ะคือผมไม่เห็นสถานการณ์ทางฝั่งดาวคือยังบวกได้อยู่ใช่ไหม เพราะว่าทางพระอาทิตย์คือเอาอยู่ครับไหว
ดาว
ทางพระอาทิตย์ยังไหวอยู่
โอเค
ดาวไหวครับดาวไหวครับ
งั้นก็ตึงๆไว้แบบนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวรอมันเกิด น่าจะอีก สักพัก เดี๋ยวก่อนนะมันบอกว่าเกมเริ่ม10นาทีมอนจะเกิดเพราะถ้าเกมมี20นาทีก็คือประมาณ
เหลือ 11สุดท้าย
เดี๋ยว 10นาทีสุดท้ายใช่ไหมมอนจะเกิด
อืม
น่าจะ10นาทีนะครับเหลือ10นาทีมอนเวฟแรกจะเกิดมอนจะเกิดทั้งหมด3จุดนะครับก็คือจุด ซ้ายบนขวาบนแล้วก็กลางล่างมอนจะเกิดทั้งหมด3จุด
เดี๋ยวพระอาทิตย์จะคอยดูมอน ซ้ายบนไว้
ดาวแย่ดาวแย่
เข้าดาวเยอะครับเข้าดาวเยอะครับ
พระอาทิตย์โถมเลยครับโถมมาพระจันทร์ครับพระอาทิตย์โถมมาพระจันทร์ครับ พระอาทิตย์เข้ากลางเลยครับพระอาทิตย์เสียบกลางเลยครับคนจากดาววิ่งเข้ามาตรงกลางครับ
พระจันทร์กำลังโหลด
ไม่พระจันทร์เรากำลังได้ดิ
อือหือกำลังโหลด โหลดได้อะ โอเคเราล็อกพระจันทร์ค่ะ
สวยครับสวย คนจากดาวตอนนี้นะครับทีม5ถึงทีม8มาคุมตรงกลางครับ5ถึง8มากระจุกอยู่ตรงพระจันทร์ให้หมดเลยครับเดี๋ยวเรารอโถมดาวทีเดียว ตอนนี้ก็คือเราเล่นสองฝั่งไปก่อนเพราะว่าแต้มเรานำเยอะเดี๋ยวเรารอเก็บมอนเอา แบ็กไนครับแบ็กไนครับผมรบกวนไปเฝ้ามอนตรงขวาบนไว้หน่อยได้ไหมครับข้างหลังเฟดดาว ถ้าเกิดว่ามอนเกิดเรียกหน่อยคือยืน standby อยู่ตรงนั้นไปเลยอะ ถ้ามอนเกิดแล้วเรียกหน่อยครับผมอยากได้เวลามอนเกิดแบบแน่ๆนอนๆเหมือนกัน
มีมอนนะขวาบนไอ้ยซ้ายบนมีมอนค่ะมาช่วยตีมอนหน่อย
เคลียร์เลยครับเคลียร์เลยครับ ซ้ายบน ตีห้า ตีห้า ตีห้าครับตีห้าผมรบกวน ตีห้านี่จะอยู่ทางดาวใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ตีห้าขวาบนหน่อยครับ แล้วก็ตี้หนึ่งผมขอซ้ายบน ตีหนึ่งครับตีหนึ่งคุมคนไปเคลียร์มอนซ้ายบนหน่อยครับส่วนตีห้าคุมคนไปเคลียร์มอนขวาบนหน่อยครับ
มอนซ้ายบนหมดแล้วค่ะ
มอนขวาบนเคลียร์ยังครับ เขาเคลียร์มอนตรงกลางไปนะเขาเคลียร์มอนตรงกลางไป
ขวาบน
จังหวะนี้โยกไปช่วยตรงดาวหน่อยครับเหมือนจะมี ไปแย่งมอนกันหรือเปล่า ขวาบนไม่ได้ขวาบนไม่ได้ไปเติมครับไปเติมขวาหน่อยมอนสำคัญกว่าฐานครับมอนสำคัญกว่าฐาน มาให้หมดเลยครับ โถมมาทั้งกิวเลยครับมาเอาดาวด้วยแล้วก็ไปเอามอนขวาบนด้วย
มอนหมดยังคะขวาบน หมดแล้วมอนขวาบนหมดแล้วค่ะพระจันทร์เราโดนโหลดค่ะ
คุมไว้ครับคุมไว้ครับคุมดาวกับพระอาทิตย์ไว้ครับ ตาม position ตามเดิมครับ4 ถึง 8คุมดาวครับแล้วก็ตี้1ถึง เอ้ยตี้ห้าตีห้าถึง8คุมดาวแล้วก็ตี้1ถึงตี้4
1ถึง 4 กัน
พระอาทิตย์ไว้
คะ พระอาทิตย์โดนโถมค่ะ
ไปช่วยหน่อยครับ คนจากดาววิ่งเข้ากลางเลยครับ ยึดกลางครับยึดกลางยึดกลาง ยึดกลางครับค่าคือเข้ามายืนในวงแล้วอัด damage ใส่เลยครับ ดาวขอหน่อยครับตรงกลางเติมคนหน่อยครับ กำลังยึดครับกำลังยึด
1 ถึง 4เลือกเกิดเดือนแล้วเข้าเดือนเลยค่ะ
ตี้หนึ่งตี้ฝั่งพระอาทิตย์ถ้าตายแล้วเลือกเกิดเดือนแล้วเติมกลางนะครับ เรามาเติมตรงกลางเรามาเอาตรงกลางแทน
อยู่กลาง
คุมกลางไว้ครับคุมกลางไว้ครับ ดาวกำลังโดนครับดาวกำลังโดน
ดาวเคลียร์ครับดาวเคลียร์ครับ
ยึดให้ล็อกเลยครับยึดให้ล็อกเลยครับคนจากพระจันทร์ คนจากตรงกลางคนจากตรงกลาง เติมกลางหน่อยครับดาวล็อกดาวล็อกแล้วเติมกลางครับเติมกลางครับ คนจากดาววิ่งเข้ามากลางหน่อยครับกลางเขาเยอะครับ เติมกลางหน่อยครับเติมกลางหน่อยครับ กลางค่าไปนะครับกลางบวกไปนะครับเดี๋ยวรอฝั่ง ถอยกลับมาดาวครับถอยกลับมาดาวหน่อยครับ ตอนนี้ดาว โดนตีครับ ตอนนี้เอาดาวกับพระอาทิตย์คืนให้ได้ครับ
อาทิตย์โล่งมากค่ะ
ถ้าพระอาทิตย์ล็อกแล้วโถมกลางเลยนะครับตอนนี้ดาวล็อกแล้วครับ
กลับมายึด
ไปครับโถมกลางให้หมดเลยครับพระอาทิตย์กำลังจะล็อกเดี๋ยวคนจากพระอาทิตย์มาช่วยตรงกลางด้วยครับ
อาทิตย์ล็อกค่ะ
ไปครับไปครับไปครับมาครับมาครับมาตรงกลางให้หมดเลยครับ ทุกคนมากลางครับทุกคนมากลางครับ เดี๋ยวเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยว10 นาทีแบ็กไนเช็คมอนให้หน่อยนะครับ เอาให้ล็อกครับยึดตรงกลางให้ล็อกให้ได้ครับ กลับมาดาวครับกลับมาดาวครับทุกคนมาดาวให้หมดเลยครับดาวกำลังจะโดนยึดครับ เขามีประมาณ2ตีครับตรงดาวรีบเข้ามาอัดเลยครับ แบ็กนายเช็คมอนให้หน่อยครับเช็คมอนตรงซ้ายบนให้หน่อยครับ ซ้ายบนหรือขวาบนก็ได้ครับอยู่ใกล้ๆ
ซ้ายบนมีมอนค่ะซ้ายบนมีมอนค่ะ
เคลียร์มอนครับเคลียร์มอนเคลียร์มอนครับ เคลียร์มอนขวาบนก่อนครับตี้ใครที่อยู่ตรงดาวตอนนี้มาเคลียร์มอนให้หมดเลยครับมาครับมาครับฆ่าคนและเคลียร์มอนครับ เหมือนมีคนจากฝั่งเขาพยายามเคลียร์มอนอยู่ ปล่อยให้เขายึดไปครับเราเคลียร์มอนให้หมดเราเคลียร์มอนให้หมด
ซ้าย ไม่มีใครตีเลยมาช่วยตีหน่อยค่ะ
เคลียร์เสร็จแล้วไป ตรงกลางครับตรงกลางข้างล่างครับฆ่าคนให้หมดแล้วไปตรงกลางข้างล่าง ตรงกลางข้างล่างมีมอนเกิดเหมือนกันครับ
ถูกเลยปะ
ไปครับไปครับไปครับไปคุมกลางล่างครับเดี๋ยวจะมีบอสเกิดด้วย ฆ่าได้ฆ่าเคลียร์ได้เคลียร์ครับ
มอนซ้ายบนหมดแล้วค่ะ
มาตรงกลางครับมาตรงกลางกลางล่างครับกลางล่างมอนเยอะกลางล่างมอนเยอะพวกเขากำลังตีมอนอยู่ครับฆ่าหมดเลยครับ โถมได้โถมครับมีบอสเกิดด้วย มาครับมาครับมารวมกลางล่างครับมารวมกลางล่างให้หมดทุกคนครับ มาฆ่าบอสครับฆ่าบอสได้คือชนะแล้วครับ มาเลยครับมาเลยครับ กลางล่างครับทุกคนรวมกลางล่างครับ8ตี้มาให้หมดเลยครับ ปล่อยเขายึดไปครับเราเอาบอสตัวนี้ให้ได้บอสตัวนี้ได้คือปิดเกมพอดีครับ
พอ50เปอร์ค่ะ
เขาโถมเข้ามาเขาโถมเข้ามาฆ่าคนครับฆ่าคนหน่อยฆ่าคนหน่อยใครเคลียร์คนได้เคลียร์คนหน่อยวิโซนให้หน่อยครับ วิโซนหน่อยครับ บอสกำลังจะตายครับ ถอยกลับไปยึดฐานครับบอสตายแล้วครับเหมือนฝั่งเขาจะได้ไปหรือเปล่า
เราได้เปล่าเขาเหลือ 110เอง
ได้นะคะแนนเรานำแล้วอ่ะ
อ๋อมันเพิ่งขึ้นมันเพิ่งขึ้นแต้มเพิ่งขึ้น
โอเค
เดี๋ยวกดเกิดเดือนนะครับเดี๋ยวกดเกิดเดือนแล้วยึดตรงกลางทุกคนโถมตรงกลางเลยนะครับเกิดเดือนแล้ววิ่งลงมาตรงกลางเลยครับ โถมกลางโถมกลางเอาตรงกลางก่อนเอาตรงกลางให้ได้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยวิ่งเดี๋ยวเนี่ยเรายึดกลางได้ชนะแล้วครับ
ชนะแล้ว25 25แต้มสู้ๆทุกคน เย้
เฮ้ยสวย สุดยอดครับ บอกแล้ววันนี้มาเอาคืนนะครับ carnage
อันนี้เงินงั้นว่ะ